สวัสดีครับหมอชินะครับวันนี้จะมาอธิบายเครื่องมือที่หมอใช้ทุกวันเลยเป็นประจำเลยนะครับก็คือเครื่องสแกนฟัน iTero 5D ตัวนี้นะครับเครื่องสแกนฟันตัวนี้นะครับสามารถสแกนฟันบันทึกข้อมูลการรักษาก่อนจัดฟันในเคสทั่วไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นจัดไซส์จัดเหล็ก คือสามารถเก็บได้ทุกๆเคสเลยไม่ต้องพิมพ์ปากนะครับซึ่งพิมพ์ปากมันแบบมันจะอาจจะอ้วกได้ง่ายครับอันนี้ก็คือดีมากๆเลยนะครับและเครื่องนี้เป็นเครื่องสแกนฟันยี่ห้อเดียวตัวเดียวนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยของ iTero 5D ที่สามารถเห็นภาพ before after ที่เข้ากับใบหน้าตัวเองได้ตั้งแต่วันแรกที่เราสแกนฟันเลย ไม่ต้องรอ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ไม่ต้องรอเห็นภาพ before after รอยยิ้มกับใบหน้าเข้าด้วยกันเดี๋ยวเราจะอธิบายนะครับองค์ประกอบของเครื่องสแกนฟันว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยตัวสแกนฟันเอาไว้สแกนถ่ายรูปบันทึกวิดีโอในช่องปากส่งผลต่างๆเข้าไปในตัวมอนิเตอร์ของมันนะครับหน้าจอว่าฟันเป็นรูปร่างไงนะครับตอนสแกนนะครับ หลังจากนั้นนะครับข้อมูลเข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วคอมพิวเตอร์ก็จะประมวลผล before after ว่าจัดฟันแล้วจะแก้อะไรได้บ้างนะครับทั้งด้านหน้าตรง ด้านบดเคี้ยวด้านบนด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะเห็นภาพรอยยิ้มใบหน้าได้ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจัดฟันก็สามารถที่เข้ามาปรึกษาแล้วก็สแกนฟันเพื่อดูผลลัพธ์ของตัวเองว่าจัดฟันเป็นอย่างไร แล้วก็ไปประกอบใช้ในการตัดสินใจได้เลยนะครับ